คุณผู้ชมขาบอสนุได้ออกมาเตือนแล้วนะคะหลังจากที่มี เอฟ ซี นะคะไปคอมเมนต์ว่าแล้วก็กล่าวถึงน้องอ๊ะอายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจนทำให้ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายหลายคนเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นจะเป็น เอฟ ซี น้องอ๊ะอายจริงๆค่ะเพราะว่าถ้า เอฟ ซี น้องอ๊ะอายเนี่ยใช่ว่าจะคอมเมนต์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมขาถ้าคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยเป็น เอฟ ซี จริงหรอนะคะคุณผู้ชมขาโดยที่บอสนุเนี่ยได้ออกมาโพสต์เลยนะคะคุณผู้ชมขาโพสต์ถึง เอฟ ซี ท่านนี้เลยค่ะโดยที่ทาง เอฟ ซี เนี่ยค่ะไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าสงสารอ๊ะอายจับใจอธิบายไม่ถูกเลยน้องกำลังมีความสุขเต็มร้อยพี่หนึ่งมาตลอดหน้าน้องยิ้มแต่ใครจะรู้ความในใจว่าเป็นยังไงอะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคอมเมนต์นะคะที่ทำให้บอสนุเนี่ยจนต้องออกมาพูดแล้วก็ได้ออกมาอธิบายนะคะแล้วก็พูดถึง เอฟ ซี ท่านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเพราะเหตุอันใดกันถึงได้มาคอมเมนต์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมทำเอา เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยก็อดที่จะแบบไปคอมเมนต์พูดถึงกล่าวถึงไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะก็พูดไปทางแบบเออรู้ดีขนาดนั้นเลยหรอทำไมถึงรู้ขนาดนั้นเป็นใครกันแน่อะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะโดยที่บอสนุเนี่ยค่ะก็ได้โพสต์นะคะบอกว่าถ้าจะเป็น เอฟ ซี อ๊ะอายแล้วใจแคบแบบนี้ไปเป็น เอฟ ซี วิญญาณในป่าช้าเถอะเราไม่ต้อง เราไม่ต้อนรับคนใจแคบสิมาสงสาร แม่มันหยังอหย่างหลานกูบ่ได้เป็นหยังกะสิบ่ให้โอกาสได้ปั้นคนอื่นมาเพื่อหมอลำอลังการโซเชียลแน่เลยตีอหย่างประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะกะด้วยความที่โมโหเนาะค่ะพี่น้อง อ่าก็โมโหบ้างอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ได้ออกมาโพสต์ถึง เอฟ ซี นะคะว่าใจแคบนะคะอย่างนู้นอย่างนี้รู้ดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะจินเองก็ ได้ปิดรูปภาพนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ไว้แล้วก็ทางเพจหลายเพจก็ได้กล่าวถึงเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะโดย เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์เยอะค่ะบอกว่าแทนที่จะให้กำลังใจบวกนะคะแต่ว่าไปคอมเมนต์เชิงลบๆนะคะไปให้กำลังใจน้องอายแบบเชิงลบนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเป็น เอฟ ซี จริงๆไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจินเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมคะทำเอามาเป็นประเด็นกันอยู่พักหนึ่งเลยนะคะหลังจากที่บอสนุได้ออกมาโพสต์นะคะแฟนคลับถึงได้เห็นก็มีนะคะคุณผู้ชมอ่ะก่อนหน้านี้นะคะบอสนุเนี่ยค่ะได้มีการโพสต์เนาะบอกว่าต่อไปนี้เปิดตัวศิลปินใหม่หรือปั้นใครขึ้นมาฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะเพราะเขาอาจเป็นศิลปินที่จะร่วมเดินทางไปกับหมอลังอลังการโชว์ก็เป็นได้ครับนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วบอสนุนะคะก็ได้แชร์โพสต์ของตัวเองเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี่แหละค่ะแล้วก็แชร์ไปนะคะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะบอกว่าใครที่เป็น เอฟ ซี อาร์ ไอ แล้วชอบคิดลบลองมาอ่านซิคือบอกไว้แล้วว่าสันพี่น้องค่ะอ่า เอฟ ซี น้องอายนะคะก็หลายคนเนี่ยก็ฝากถึงเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่อยากให้มีอคติความคิดเชิงลบๆนะคะคุณผู้ชมค่ะทำให้อ่ามันเสียเสียแบบ เสียชื่อเสียงศิลปินหรือว่ากระทบศิลปินจังซี้ค่ะพี่น้องค่ะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะคนที่ดูแลน้องอ๊ะอายเนี่ยค่ะเพิ่นก็บ่มักคือกันแล้วก็อยากให้รู้พร้อมว่าก่อนหน้านี้บอสนุกับบอสนกเนี่ยค่ะเพิ่นก็เคยเว้าไว้แล้วนะคะพี่น้องค่ะว่าเอาน้องอ๊ะอายมาปั้นมาดูแลเพื่อสิเฮ็ดแบบใดเป็นนางเอกหรือว่าสิมาปั้นเป็นศิลปินเดินทางไปกับหมอลำเสียงวิหคหมอลำอันอลังการโชว์อีหยังจังซี้ค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นดาวรุ่งจังใดเนี่ยก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องต้องมั่นใจนะคะในศักยภาพของเพิ่นค่ะพี่น้องคะมั่นใจนะคะในศักยภาพของผู้ที่ดูแลนะคะย่านุบอสนกนะคะแล้วก็ทีมงานหลายๆคนที่ดูแลน้องอายเนี่ยค่ะต้องมั่นใจในศักยภาพแล้วก็เชื่อฝีมือค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องอายยังมั่นใจเลยนะคะแล้วก็ยังเชื่อเลยค่ะว่าอยู่กับใครแล้วรู้สึกว่าตัวเองโอเครู้สึกดีนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยไปคอมเมนต์แบบนี้ไม่น่าจะใช่แฟนคลับที่จริงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับที่จริงใจนะคะไม่ควรจะไปคอมเมนต์เชิงไม่ควรจะไปคอมเมนต์นะคะเชิงลบๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะควรจะให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะถึงแม้น้องอายุยังน้อยแต่น้องก็เป็นศิลปินนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ควรจะให้เกียรติน้องนิดนึงให้เกียรติคนดูแลให้เกียรติทางวงแล้วก็ทางญาติครอบครัวน้องด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าสักที่จะคอมเมนต์ฉันคิดแบบนี้ฉันจะคอมเมนต์อะไรยังไงก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะทัวร์ลงอย่างหนักเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะรถทัวร์ไม่รู้กี่คันนะคะเนี่ยเพราะ เอฟ ซี น้องอายก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ที่แบบ อ่าเป็นบ้านฮักแม่ฮักอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้จักดีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้ามาคอมเมนต์แบบนี้น่าจะรู้จักไม่จริงนะคะหรืออาจเพียงเพราะมาติดตามเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเพิ่งรู้จักก็เป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะจริงก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ทนไม่ได้ที่เห็นอ่ามาโพสต์มาคอมเมนต์ถึงน้องอายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจนเขาก็บอกว่าพวกใจแคบมันไม่เข้าใจหรอกคนใจแคบน้องๆที่มาออดิชั่นขึ้นวงการ ก็ต้องทำมาหากินเหมือนกับอาอายยกตัวอย่างน้องว่านชีวิตน่าสงสารมาก เอฟ ซี แค่ เอฟ ซี ใจแคบแบบนี้ตัดออกเลยอยู่บั่นทอนสร้างความแตกแยก แฟนคลับเขาก็ต่างก็มาให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ติดตามทุกผลงานของน้องอาอายอยู่แล้วนะคะถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อเจอ เอฟ ซี แบบนี้ก็ต้องรีบจัดการด่วนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่อยากให้น้องเนี่ยเจอพลังลบๆนะคะด้านลบๆนะคะเพราะหลายครั้งที่น้องเจอดราม่านะคะหรือคอมเมนต์เชิงลบบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะน้องอาจจะเกิดอาการไม่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะด้วยความเป็นเด็กด้วยนะคะการทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อเถอะว่ามันมีความเครียดอยู่ในตัวนะคะทั้งการเรียนแล้วก็ทั้งทำงานนะคะต้องแบ่งเวลาพักผ่อนอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้ามาเจอ เอฟ ซี แบบนี้มันเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยต่างก็ให้กำลังใจน้องอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่นะคะมาคอมเมนต์แบบนี้นี่ตัดกำลังใจกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมจินเองเนี่ยค่ะก็อยากให้ support แล้วก็ให้กำลังใจน้องดีกว่านะคะถ้าเป็น เอฟ ซี น้องที่จริงเนี่ยต้องให้กำลังใจแล้วก็รู้ค่ะว่าต้องคอมเมนต์แบบไหนต้องให้กำลังใจแบบไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่อยากให้ไปเจอคอมเมนต์ลบๆแบบนี้ค่ะสูญเสียกำลังใจยกใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายที่ได้เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าถ้าเป็น เอฟ ซี น้องอ๊ะอายจริงๆอ่ะใจไม่แคบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขาต้องใจกว้างนะคะไม่ใช่จะมาคอมเมนต์แบบใจแคบๆนี่น่าจะไม่ใช่คอมเมนต์ของอ๊ะอายนะคะเอ่อนี่จะไม่ใช่คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมขาที่จริงน่ะทางบอสนุอะค่ะได้เอาภาพมาลงใช่ไหมแล้วไม่ได้ปิด สำหรับคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมขาไม่ได้ปิดภาพของคนที่มาคอมเมนต์ไว้นะแต่ที่จริงอ่ะหลายๆเพจนำไปลงก็ปิดไว้อยู่นะคะคุณผู้ชมขาโดยที่เขาก็เปิดเผยให้เห็นเลยแหละค่ะว่าคนนี้ใช่ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมขา บอสนกเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาพูดหลายครั้งแล้วถ้าเป็น เอฟ ซี น้องอ๊ะอายเนี่ยรักน้องเนี่ยก็เชียร์น้องให้มันถูกทางนะคะให้กำลังใจให้ถูกทางสอนให้ถูกทางไม่ใช่รักไปมั่วๆกะที่จะรักแล้วก็เด็กเนี่ยกลับเอาแต่ใจนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กลับกลายเป็นว่าสอนอะไรไม่ได้นะคะบอสนกเพิ่นบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพิ่นเคยมาเว้าแล้วนะคะเทื่อนึงนะคะว่าบ่อยากให้ฮักน้องโดยที่แบบเที่ยวไปออยแล้วก็เอาใจน้องนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวบอสนกเนี่ยเพิ่นจัดการเองเพิ่นเคยเว้าแบบนี้ด้วยค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าบอสนกเนี่ยเคยออกมาพูดบ่อยครั้งแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะคนเป็นพ่อเพิ่นก็อยากสั่งสอนลูกให้ลูกได้ดีบ่อยากให้มีบางคนเนี่ยมาออยแล้วก็ทางน้องอ๊ะอายเนี่ยเพิ่นก็สับสนด้วยความที่เป็นเด็กน้อยนะคะพี่น้องคะว่าเออมีคนมาออยเหมือนกับแบบเปิดทางให้ทางเฮานะคะเหมือนให้ท้ายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วบอสนกก็จะสอนอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วบอสนกเคยมาพูดค่ะว่าไม่ต้องไปสอนไม่ต้องอะไรกับน้องอ๊ะอายมากเดี๋ยวทางบอสนกบอสนุเนี่ยเขาจัดการเองนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเป็น เอฟ ซี นะคะก็คอยให้กำลังใจ support ดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะไม่อยากให้ไปเจอแบบนี้นะคะสถานการณ์หลายๆครั้งนะคะที่มันเกิดขึ้นดราม่าบ้างนะคะเจอคอมเมนต์เชิงลบบ้านน้องอ๊ะอายเนี่ยแทบจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบน้องเนี่ยก็จะเครียดนะคะคุณผู้ชมขาเครียดแล้วก็แบบร้องไห้อยู่บ่อยครั้งนะคะด้วยความเป็นเด็กด้วยนะคะแล้วก็ต้องมาเรียนแล้วก็ทำงานแบบนี้ค่ะมันก็จะหนักหน่อยนะคะจึงอยากให้ support น้องดีกว่านะคะคุณผู้ชมขา อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจินขออนุญาตอัปเดตนะคะสำหรับคิวงานของน้องแล้วกันค่ะคุณผู้ชมขา คิวงานของหมอลำเสียงวิหกนะคะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะแสดงอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักเล็กน้อยนะคะ ในวันที่สิบสี่นะคะคุณผู้ชมขาอยู่วัดช่องกลุ่มนะคะตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครนะคะจังหวัด จังหวัดสระแก้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะไปไกลถึงสระแก้วเลยนะคะวันนี้ก็วันวันวันวาเลนไทน์ด้วยเนาะเนาะก็ไปอยู่ที่วัดช่องกลุ่มนะคะหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะชาวสระแก้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากติดตามให้กำลังใจทางหมอลำเสียงวิหกด้วยละกันนะคะทางบอสนุนะคะน้องอ๊ะอายนะคะบอสนกนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงศิลปินอีกหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นนางเอกแพรวธิดานะคะคุณผู้ชมค่ะอีกหลายๆคนที่ไปมอบความสุขแฟนคลับแฟนเพลงทั้งหลายเนี่ยน่าจะสนุกสนานกันพอสมควรเลยแหละค่ะก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ